สวัสดีครับผมบิววันนี้พามาดูรถสีหายากอีกหนึ่งคันนะครับเป็นสีเทาดำ ไม่ค่อยจะเห็นตามท้องถนนสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคันนี้ Toyota Altis 1.6 ตัว G ปี17นะครับก็ยังเป็น หน้าเดียวกัน นะครับกับตัวนี้นะครับซึ่งเป็น หน้า Minor Change นะครับปี17นะครับเป็นหน้าใหม่ กระจังหน้า2เส้นแบบนี้ สวยๆเลยเดี๋ยวพาไปชมรอบคันเลยนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะฮะสำหรับด้านหน้านะครับไฟ multi-reflector โคมใสๆสำหรับคันนี้ งดงามนะครับ คิ้วไฟนะฮะกระจังหน้า2เส้นนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีตำหนิอะไรกันชนหน้าเป็น no back เป็นลายใหม่นะฮะเป็นลายที่เป็น minor change ปี17นะครับ ก็สวยๆงามๆคันนี้รายละเอียดสีเป็นสีเทาดำนะครับเป็นสีเทาดำเขาเรียกว่าสีเทาดำนะจริงๆมันอาจจะมองออกเป็นออกฟ้านิดๆด้วยซ้ำ นะครับก็เป็นอีกสีหนึ่งที่สวยดีนะครับแล้วก็ไม่ค่อยจะเห็นสักเท่าไหร่ในท้องถนนแล้วก็ไม่ค่อยมีเข้ามาขายด้วยนะฮะสำหรับเพชรยนต์วันนี้ก็มีมา2คันนะฮะคันนี้เป็น1คันที่ผมจะนำมารีวิวเพราะว่ามีตัวเลขไมล์ที่ <coughs> ขออภัยนะฮะ มีเลขไมล์ที่ สมเหตุสมผลนะครับเลขไมล์ที่พอดีพอดีรถใช้งานปกติ นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดรอบคันนะครับในส่วนของล้อแม็กนะฮะล้อแม็กเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงา นี่แม็กเดิมๆของ Toyota เลยนะครับออกมาแบบนี้ออกมาจากศูนย์เลยนะครับมาพร้อมกับยางอันนี้น่าจะเป็นยางดันล็อกนะฮะเป็นยางดันล็อก สวยๆนะครับแม็กปัดเงา two-tone ขอบ16ปียางปี21ด้วยนะครับก็ได้เป็นยางใหม่ๆไปเลย ดอกยางร่องยางยังเหลือลึกๆเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆ ประมาณนี้เลยในส่วนของด้านล้อนะฮะเบ้าโช้คซุ้มล้อต่างๆแม็กก็สวยนะครับไม่มีร่องรอยให้เห็นว่ามีครูดมีถลอกมา ด้านขวานี่ไม่เห็นเลยนะ แม็กสวยๆเดิมๆเลย นะครับดิสเบรก4ล้อสำหรับคันนี้เบรก ABS นะครับเหลี่ยมสันของตัวรถต่างๆคมชัด กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีเทาดำมาพร้อมกับไฟเลี้ยวติดมาแบบนี้ กระจกเดิมแท้ทุกบานกระจกตัวรถนะครับเดิมแท้ทุกบานโตโยต้านี่โลโก้โตโยต้าติดอยู่ มือเปิดโครเมียมนะครับ มือเปิดนะครับในส่วนของมือเปิดนะจะเป็น Smart Entry ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นกุญแจที่เป็น Smart Keyless เนาะกุญแจ Smart Keyless ที่ไม่มีดอกไขนะครับ ก็เป็นสัมผัสตรงนี้แล้วก็จะปลดล็อกได้เลยนะครับสำหรับSmart Entry นะฮะด้านหลัง เดิมๆนะครับ ท้ายเดิมๆ สวยๆนะฮะ โลโก้ติดอยู่ครบถ้วนนะครับ 1.6 ตัว G Corolla Altis หรือโลโก้ Toyota นะครับ คิ้วฝากระโปรงโครเมียมนะครับ ลากยาวมาถึงไฟท้ายเลยนะ ไฟท้ายเป็น LED นะครับ เต็มระบบแบบเต็มคาราเบลมาเลย ลากมาเลย นะครับ ไฟท้าย ไฟเบรก นะครับ กันชนนะครับ แนบสนิท ไม่มีร่องแบบ เปิด ให้เห็นนะ หรือว่าร่องห่างอะไรแบบนี้นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ แนบสนิทดี สวยงาม ในกันชนมีไฟทับทิม นะฮะ ประมาณนี้ในส่วนของบอดี้ภายนอกนะครับ สวยๆ งามๆ สีสวยเลยนะคันนี้ เพราะว่า ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยมีเลย ผมเห็น มา 2-3 คันที่ ตั้งแต่เข้ามานะครับ ก็มีเข้ามาประมาณ 2-3 คันเนี่ยแหละฮะ คันนี้ยังอยู่นะครับ ไมล์ 150,000คันนี้ไมล์ 150,000เดี๋ยวไปดูภายใน นะครับ ภายในยังเป็นสีเบจ เป็นสีเดียวกับหลายๆตัวนะครับ หลายๆคันพวกนี้ คันนี้ยังเป็นสีเบจเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าเป็นสีดำจะเป็นตัว S Sport นะครับสำหรับ ภายในนะครับ เบาะหนังสีเบจสวยๆ ไม่มีร่องรอยการฉีกขาดอะไร นะครับ สวยเลยเบาะนะฮะ แผงประตูนะครับ แผงประตูก็เป็น two-tone เป็นสีเบจตัดกับสีดำ มือเปิดโครเมียม ระบบ central lock กระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้า ครบถ้วนนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าจากตรงนี้เลย ปุ่ม push start กุญแจเป็น smart keyless มีปุ่ม push start มาให้นะครับ เอามอกมาให้ดูหน่อย สคบพูดผิดนะครับ ขออภัย Altis 1.6 ตัว G นะครับ ราคา 439,000 บาท โอ้ ได้ราคานี้ถือว่าโอเคเลยนะฮะสำหรับรถไมล์ 150,000 ไมล์ 150,000นะครับ เอา 150,000ไปหารด้วย 6 ปีนะครับ หาร 6 แล้วหาร 12 อีกทีหนึ่งนะฮะ ตกอยู่เดือนละประมาณ 1,000 กว่าโลนะครับ ประมาณ 1,400เดือนหนึ่งใช้งาน 1,400 โลคันนี้โดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานปกตินะฮะ การใช้งานปกติไม่ได้ตะบี้ตะบันใช้ตะบี้ตะบันวิ่งนะครับ 1,400 โลต่อเดือนนี่คือเหมือนเราวิ่งไปทำงานนะครับ ขับรถไปทำงานอย่างเงี้ยนะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เครื่องเสียงนะครับ CD FM AM ได้หมดนะครับ USB AUX สวยๆ เครื่องเสียงเดิมๆนะฮะภายในตัวรถเดิมๆหมดทุกอย่าง นะครับ ภายนอกก็เช่นกันสำหรับคันนี้ผมบอกเลยว่าเดิมทุกอย่าง Airbag 7 ใบ คันนี้ระบบ ความปลอดภัยนะครับ Airbag 7 ใบ มีตั้งแต่ข้างนี้เลย พวงมาลัยมีฝั่งนู้น Airbag ด้านหลังอีกนะครับ Airbag 7 ลูกทั้งคันคันนี้ หัวเกียร์ CVT นะครับ หัวเกียร์หนังเดิมจากโรงงานเป็นเกียร์ออโต้ CVT 7 สปีด เป็น Minor Change นะครับ เกียร์เป็น CVT 7 สปีด แอร์ Analog นะฮะปรับ4ระดับ แอร์ธรรมดานั่นแหละฮะประมาณนี้ ในส่วนของคอนโซลต่างๆ ก็เดิมนะครับ ไม่มีรอยขาดรอยอะไร ไม่มีรอยทะลุ สวยๆเลย สำหรับคอนโซลและภายในตัวรถนะครับ ประมาณนี้เลย ไปดูด้านหลังต่อนะครับ ไปดูด้านหลังต่อ ด้านหลัง เบาะหนังเหมือนเดิมเบาะหนังสวยเดิมนะครับเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรมา สวยสะอาด สะอาดสะอ้าน ประมาณนี้เลยนะฮะหลังคาหลังคาแหมจะเป็นหลังคาแล้วนะขออภัยนะครับหลังคานะหลังคา เดิมๆนะฮะไม่มีฉีกขาดอะไรดูขอบประตูกันนิดนึงนะครับไหนๆก็ดูมาแล้ว นะครับประตูหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่ได้ขยับอะไรมา รอยน็อตนะครับต่างๆโครงสร้างรถเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับมาซื้อรถกับ ทางบริษัทเพชรยนต์แล้วก็กับผมบิวเพชรยนต์นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้เลยนะฮะเดี๋ยวดึงกระดูกงูให้ดูด้วยนี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของโครงสร้างรถต่างๆนะครับจะไม่ว่าจะเป็นเสา A B C นะครับโครงสร้างตัวถังนะครับเดิมแท้ทั้งคันแน่นอนไม่มีคดไม่มีงอนะครับไม่เบี้ยวไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ารถเราคัดเกรด A เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นรถสวยๆงามๆเน้นโครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะฮะตรงนี้ขอให้พี่ๆไว้ใจกันได้นะฮะเชื่อมั่นในตัวบริษัท นะครับว่า เราคัดรถเกรด A เข้ามานะครับไม่มีกอนะครับคันนี้ไมล์ 150,000 ราคา 439,000 บาทนะครับสมเหตุสมผลกันดีนะครับกับรถไมล์ 150,000เดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์ต่อนะครับในห้องเครื่องว่าเป็นยังไงนะครับไปชม โอเคครับมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็น Duo VVTi นะครับขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนอยู่แล้วนะฮะเครื่องยนต์นี้ใช้กันมานานนะฮะในส่วนของ Toyota ทั้งหลายๆรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Altis ปีเก่าๆนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ Duo เหมือนกัน ตอนนี้ปี 17 นะครับเป็นตัวเชนปี 17 ก็เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi เหมือนกันนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ 1,600 cc เบนซิน E85 ได้นะครับ ตรงนี้ก็ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะในส่วนของเครื่องยนต์ของ Toyota นะครับโรคประจำตัวของเขาก็เป็นเรื่องคอยนะครับคอยจุดระเบิดนะฮะตรงนี้คอยจุดระเบิดตัวละประมาณไม่ถึง500นะครับ ก็ จะมี เรื่องของ เขาเรียกว่า อาการประจำตัวนะครับโรคประจำตัวของเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นเรื่องคอยนะฮะนอกนั้นคือแบบอึดถึกทนไม่มีปัญหาอะไร นะครับ125แรงม้านะครับคันนี้ หัวน็อตนะครับไม่เคยขยับหัวน็อตเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆสวยๆสติกเกอร์มอก.นะครับสติกเกอร์โรงงานติดอยู่ครบถ้วนนะครับซีลเดิมนะครับเล็บจิกเข้าบุ๋มๆแบบนี้เลย สวยๆนะครับแผงกันความร้อน แนบสนิทนะครับ ไม่ได้มีฉีกขาดอะไรนะฮะสภาพรถสวยๆเดิมๆเลย ตรงนี้นะครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ตรงนี้ นะครับโครงสร้างรถเดิมๆนะครับจะเป็นกะโหลกนะฮะก็เม็ดอาร์คเห็นกันคมๆคมๆแบบนี้เลย สวยงามนะครับคันนี้สวยงามโครงสร้างรถเดิมแน่นอน พี่ๆท่านไหนที่สนใจ Altis นะครับ แล้วก็เป็นรถที่สีหายากนะครับสีไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์นะครับ สวยเดิมสวยเดิม นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับ Altis 1.6 ตัว G ปี 2017 คันนี้นะครับเป็นสีเทาดำเป็นสีที่หายากเนาะ เพราะว่าอย่างน้อยๆคือเราก็ไม่ค่อยได้เห็นตามท้องถนนส่วนมากจะเป็นสีขาว นะฮะที่เห็นบ่อยๆสีดำมีน้อยเหมือนกันสีดำมีน้อยสีบรอนซ์เงินจะเยอะนะครับเป็นสีที่ สีบรอนซ์เงินก็เป็นสีที่ สะอาดต้องบอกงี้ เป็นสีที่สะอาดเพราะว่า มันไม่ค่อยเปื้อนไม่ค่อยอะไรนะครับมองไม่ค่อยเห็นถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินนะสีสำหรับคนที่ไม่ชอบล้างรถนะครับสีบรอนซ์เงินสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะครับเป็นสีเทาดำนะครับหรือเทาฟ้าบางคนก็เรียกเทาฟ้านะ มันก็ออกเป็น สว่างสว่างเหมือนสีฟ้าได้เหมือนกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ 439,000 บาทไมล์ 150,000 นะครับยังไงวันนี้ ผมขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ